สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเราบิวเล Channel นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ วันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ ล่าสุดสื่อออสเตรียนเผยเบนจามินเซสโก้กองหน้าทีมเรดบูลซัลซ์บวร์กตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วที่จะอยู่รับใช้ต้นสังกัดต่อไปในซีซั่นหน้า แม้จะได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ตามเบนจามินเซสโก้ได้สร้างผลงานเป็นที่น่าประทับใจตั้งแต่วัย สิบเก้า ปี โดยซีซั่นที่ผ่านมาเขาทำประตูได้ถึง สิบ ประตูและ เจ็ด แอสซิสต์ในทุกรายการ จนกลายมาเป็นเป้าหมายรายสำคัญของปีศาจแดงรวมถึงเชลซีอีกด้วย ล่าสุดเมื่อวันที่ หก สิงหาคมนี้ สกายของออสเตรียนรายงานว่าดาวยิงทีมชาติสโลวีเนียตัดสินใจแล้วที่จะอยู่ค้าแข่งกับเรดบูลซัลซ์บวร์กอย่างน้อยอีกหนึ่งซีซั่น โดยยึดถือเออร์ลิง ฮาเลน ศูนย์หน้าร่างยักษ์เช่นกัน เป็นต้นแบบที่รอย้ายจากโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ไปค้าแข่งกับแมนซิตี้ในเวลาที่เหมาะสม สื่อเจ้าดังได้กล่าวรายละเอียดว่าเบนจามิน เซสโก้หวังได้ลงเล่นกับต้นสังกัดอย่างสม่ำเสมอในซีซั่นหน้าเพื่อเก็บประสบการณ์เพิ่มเติม หลังจากคาริม อาเดเยมีอดีตเพื่อนร่วมทีมย้ายไปล่าตาข่ายให้กับเสือเหลืองแล้วในซัมเมอร์นี้จึงถือเป็นข่าวเศร้าที่ทำให้เอริก เทน ฮากนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องอกหักอีกครั้งครับสำหรับเบนจามิน เซสโก้นะครับก็ได้ตัดสินใจแล้วจะอยู่ค้าแข่งกับต้นสังกัดไปอีกหนึ่งฤดูกาลสำหรับเบนจามิน เซสโก้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ